ปาดได้จักโต
คนไหนอยู่แล้ว
ปาด บ่เคยกินจักเทื่อได้นี่ คือบ่ซื้อมาพอโลโลดเชฟ
รั่วแล้วเนาะ
โอ
ไปไป้ เอาไป
พี่น้องมื้อนี้เชฟแซมแล้วว่าเธอกินกุ้งบ่ว่าซั่นทักมาหาเฮาก็เลยบอกว่า ตอบซะสิได้กินบ่ได้กินมาเบิ่งกันพี่น้องกุ้งเราไปซื้อกุ้งมา ย่างแล้วเป็นจังไดเชฟ
โอ้ยังไงไอ้
แล่นไปซื้อไสไกลบ่
บอกย่างหมดแล้ว
อ๋อโลจักบาทล่ะ
480
ป๊อดเนี่ยนะ กุ้งอะไรอ่ะ
ไม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำพี่น้อง อันนี้สิเฮ็ดให้เบิ่งเรียวๆเราว่าเราไปซื้อ โลละ480มันฮอดโลอยู่บ่บ่แม่นตั๋วบ่ ฮอดโลบ่
ไอ้10 ขีดครับ10 ขีด
10 ขีด
ก็รู้ว่า
เอา10 ขีดก็สิโลตัว
เอาตั้งแล้ว
แหมสุกแล้วล่ะปานนี้ใหม่ล่ะ
อ่า
โอ้เสิร์ฟในท้องหิวแล้ว น้ำจิ้มได้มาบ่ล่ะ
ได้
ซื้อหรือแถม
แถมตะถุงมา แล้วเงินซื้อมัดแถมตะถุง
แถมแต่ถุงแนวอื่นซื้อเบิดโอ้ยเอาพ่อละใหม่แล้วมาเสิร์ฟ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 พี่น้องเสิร์ฟ
เนี่ย
แม่กันอ้าวเสิร์ฟแล้วนะคะเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน แม่กันคือเป็นแซ่บแท้ โอ้ เสิร์ฟคือเสิร์ฟแบบภัตตาคารแต่เชฟ ใส่อีกก่อนแล้ววะ ก็แบบบานๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่คอมเมนต์ว่าบ่สะอาดหยังก็คอมเมนต์มาได้รวด รับได้ทุกอย่าง
ว่าบัตรบ้านหกหก
<laughs> ว้าตัวใหญ่ให้มึงเอานิ้วมือเธอใส่มึงดูใหญ่เอ้ยพี่น้องมึงน่ะ3 นิ้วไป กินแขนแขนรวด
กินเย
นี่ ไม่ใช่เขียวกับพญาสั้นสิบ่อยากบ่เนาะบาดเนี่ย โอ้ยไม่ใช่เขียวหังดีกินปูโลละ800พุ่นเด้อค่ะ มาค่ะรอสุกจ้า
เอาไปก่อน
จัดจานให้ดูหน่อยค่ะเชฟ เอานิ้วโป้ใส่มึงดูใหญ่ขึ้นหน่อย
เนี่ยปวดดำดำ
<laughs> อ่ะเทน้ำจิ้มจ้าเทน้ำจิ้มหน่อยค่ะ อ๋อน้ำจิ้ม แถมบ่นี่
แถม อันนี้ก็
เดี๋ยวนะโอ้ใช่ล่ะมีน้ำซ่าบ่มื้อนี้มีน้ำซ่าบ่
ขาดไม่ได้น้ำชา
<laughs> อาจวด <laughs> พัดเอาอะไรใส่หน่อยเชฟ
ครับ
อะ
ครับ
พัด คือเป็นตัวแซ่บแท้ นี่ระดับภัตตาคารตัวนี้ ส่วนสิได้กิน ถ่ายคลิปมาสั่นฟ้าสะระแหน่สะระแหน่เราปลูกเองนะคะทุกคนว้าว กินชูเบิงแน่แซ่บบ่ กินแต่หัวนั่นบ่ตัวมันเอาไว้ใส่
เนี่ย
เอ๊ะลิ้นแม่คือยาวเลย เป็นไง โอ้ ฟ้าเหล่าใส่เหล่าใส่
แต่ไปเลยพวกเนี่ย
<laughs>